ดินมันสิหนาแข็งครับ ผมสิมาซาวเบิ่งดินครับนี่ ดินนี่ ดินที่ว่าเฮาซาวเบิ่งดินนี่ ดินขึ้นมานี่มันสิกระจุยกว่ากันครับ แต่ว่ายอดดอยก็บ่ได้ใส่หลายครั้งเด้ครับ ใส่ประมาณสองเทื่อครับ เป็นข้าวนาปลัง ถ้าเป็นเจ้าหัวหน้าเพิ่นเว้านี่ เป็นข้าวนาปีนี่ใส่แค่เทื่อเดียวครับ อันนี้ครับ ผมก็เบิ่งๆ ก็ต้นทุนมันก็ต่ำกว่ากันครับ
ทีนี้เอาเฮารายละเอียดสักนิดนึงนะครับ ว่าเล่าให้ฟังเลยว่าข้าวเฮาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนี่นะครับ ความบ่สำบายใจหรือว่ามันเร็วมันช้านี่ เปรียบเทียบกับใส่เคมีนี่เป็นจังได๋เนี่ย
ครับ ปุ๋ยยอดดอยของเรานี่มันเป็นปุ๋ยที่ช้าจักหน่อยครับ เว้าตามหลักการก็ได้ครับ ช้าจักหน่อยครับ พอจักหนึ่งก็เจ้าของนาก็สิตกใจพุ้นละครับ แต่ว่าพออยู่ไปนานๆ อยู่ไปนานๆ ไปครับ มันสิค่อยขึ้นโตของมันเอง แล้วก็บ่เขียวคือยังปุ๋ยเคมีของตลาดครับ อันนี้ แล้วก็มันก็สิค่อยเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มาครับ จนกระทั่งนี่แหละครับ ผมก็คิดว่ามันดีอยู่ครับ ต้นทุนมันน้อยครับ การผลิตนี่ก็